พาท่านผู้ชมมายังสระว่ายน้ำของมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่นะครับ สระว่ายน้ำแห่งนี้ชื่อสระว่ายน้ำอุบลรัตนราชกัญญานะ ได้รับงบประมาณในการก่อสร้างถึง 50 ล้านบาทนะ ก็เป็นสระว่ายน้ำที่กว้างขวางและค่อนข้างที่จะได้มาตรฐานนะ ลักษณะของ การก่อสร้างสระก็จะ มีเสาค้ำอยู่สองข้างนะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นบริเวณที่รับประทานอาหารกันนะปกติก็จะมีขายเครื่องดื่มและอาหารกันตรงบริเวณนี้นะ ตอนนี้เป็นช่วงที่ คนยังไม่มากันเยอะนะ ถ้าเป็นวันหยุด ราชการหรือเสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนมาไหว้ ค่อนข้างจะเยอะนะ ก็ลักษณะของหลังคาก็จะเป็นโค้งนะครับ สโลปไปด้านโน้นนะครับแล้วก็เสาที่ค้ำยันอยู่ด้านซ้ายขวาก็จะเป็น โทนสีฟ้านะครับก็เหมือนกับสีของน้ำทะเลนะครับ สระว่ายน้ำแห่งนี้สำหรับผมคิดว่ามีการออกแบบแล้วก็สวยสะอาดที่สุดนะฮะ ในความคิดของผมนะฮะ น้ำของสระว่ายน้ำที่นี่ค่อนข้างจะสะอาดนะผมก็เป็นสมาชิกของ สระว่ายน้ำที่นี่นะสังเกตดู น้ำที่นี่ ค่อนข้างที่จะใสนะมองเห็นได้ระยะไกลมากนะ การมาว่ายน้ำที่สระแห่งนี้ก็สมัครเป็นรายปีสมาชิกบุคคลทั่วไปก็ 1,200 บาทนะครับถ้าเป็นเด็กก็ประมาณ 600 บาทนะครับ ถ้าไม่เป็นสมาชิก ก็เสียค่า ลงสระครั้งละ 50 บาทนะครับ ส่วนเด็กก็เสียค่าลงสระครั้งละ 30 บาทนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเงาที่สะท้อนลงมายังผืนน้ำก็เป็นภาพที่สวยงามนะ มองไปด้านตรงข้ามอัศจรรย์นะตรงกลางก็จะเป็นส่วนของประลัมพิธี ก็น่าจะเป็นส่วนที่ประธานพิธีนั่งอยู่ตรงกลางนะฮะตรงบริเวณเก้าอี้ที่มีเบาะนุ่มๆนะ แล้วก็ตรงด้านซ้ายขวาก็จะเป็นล็อกเกอร์นะสำหรับเวลาเรามาว่ายน้ำก็เอากุญแจมาล็อกได้เลยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาบรรยากาศของสระว่ายน้ำเด็กมาให้ดูนะ สำหรับคลิปนี้ตอนท้ายคลิปก็จะเป็นภาพการฝึกว่ายน้ำของน้องเกียนะครับซึ่งเป็นนักศึกษา ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้แห่งนี้เขาเรียนอยู่ปี 4 แล้วนะปีนี้ก็จะจบออกไปทำงานข้างนอกแล้วนะ ก็คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube KLEDLUB นะ ก็เจอกันอีกหลายคลิปนะครับสำหรับ เรื่องของการว่ายน้ำ ทั้งในสนามแห่งนี้แล้วก็ทั้งในสระว่ายน้ำและก็สนามอื่นๆอีกคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ